ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของพระคุณท่าน ที่ให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพ ชักผ้าบังสุกุลในชุด ปกติซึ่งทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลไว้ จำนวนสี่สิบชุดนะครับเป็นที่ เรียบร้อย ท่านที่เคารพครับก่อนที่จะถึงพิธีอันสำคัญยิ่งคือพิธี ฌาปนกิจศพ นายกฤษฎาอภัยโสในวันนี้ซึ่งทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบ้านแพงให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้กระผมขอนำเรียนประวัติผู้วายชน โดยสังเขปต่อไปนี้ นายกฤษฎาอภัยโส เป็นบุตรของคุณพ่อแก่นจันทร์ และคุณแม่จิตรีอภัยโส เกิดเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ บ้านเลขที่ สองร้อยแปดสิบ หมู่ที่ แปด บ้านดอนติ้ว ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด สามคนดังนี้ หนึ่ง พระเอก อธิจิตโต ประจำอยู่ที่วัดยาสุสามัคคี สอง นายกฤษฎาอภัยโสผู้วายชน และสามนายปิยพงศ์อภัยโส เสียชีวิตแล้ว ประวัติด้านการศึกษา นายกฤษฎาอภัยโส สำเร็จการศึกษาชั้นป หก จากโรงเรียนบ้านดอนติ้ว และจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากการศึกษานอกโรงเรียนกศน.อำเภอบ้านแพง ประวัติครอบครัวนายกฤษฎาอภัยโส สมรสกับนางณภาพรอักษร มีบุตรหนึ่งคนคือนายระพีพัฒน์อภัยโส ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคบ้านแพง ประวัติการเจ็บป่วยและการเสียชีวิต นายกฤษฎาอภัยโส เสียชีวิตด้วยสาเหตุหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ที่โรงพยาบาลอำเภอบ้านแพง ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสองนาที การจากไปของนายกฤษฎาอภัยโสในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ภรรยา ลูกหลานญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เป็นการสูญเสียบุคคลเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ที่นายกฤษดาอภัยโสได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น แก่นายกฤษดาอภัยโส ด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีที่นายกฤษดาอภัยโส ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดถึงบุญกุศลที่ภรรยาลูกหลานญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปาทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นภาวะปัจจัยส่งผลให้ นายกฤษดาอภัยโส ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมาน สุคติสถาน สัมปรายภพเบื้องหน้า โน้นเชิญ ในวาระสุดท้ายนี้ กระผมเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมกันอธิษฐานจิตเพื่ออุทิศส่วนกุศล ส่งดวงวิญญาณของนายกฤษดาอภัยโส ให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยครู่หนึ่ง เรียนเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ เมื่อนึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาของคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียมบัดนี้ได้เวลาอันสมควรของพิธีฌาปนกิจศพนายกฤษดาอภัยโสในวันนี้กระผมเรียนเชิญนายสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงประธานฝ่ายฆราวาสได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์องค์หลวงปู่โงนวัดยาสูบสามัคคีเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานวางดอกไม้จันทร์กราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของประธานสงฆ์หลวงปู่โงนวัดยาสูบสามัคคี กราบขอบพระคุณท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงขอบคุณพวงหรีดจากสสดรภูมิพัฒน์พัชรทรัพย์ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน นะครับหลังจากเสร็จพิธีตรงนี้ทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพ และฟังพระสงฆ์สวดพุทธมนต์เย็นที่บ้านเจ้าภาพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาขอบคุณเครื่องเสียงและบริการดีๆจากสมพรสังฆพันธ์นะครับบริการหีบศพภาคศาลพระภูมินะครับบริการวันนี้ ฟรีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสมพรสังฆพันธ์เป็นอย่างยิ่งนะครับท้ายที่สุดสุดท้ายนี้ก่อนที่ทุกท่านจะได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์กระผมในนามตัวแทนเจ้าภาพขออนุญาตอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมในงานในวันนี้อ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลมีองค์พระธาตุพนมเป็นต้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลจนเนืองนิจสถิตมั่นในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขทุกทิพาราตรีการหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาเดินทางมาขอให้โชคดีและปลอดภัยเดินทางกลับไปขอให้ปลอดภัยและโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกท่านทุกคนเชิญ ครับต่อไปเรียนเชิญนิมนต์สามเณร นาคไฟ และแม่ขาว นะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์โดยขึ้นด้านหน้าและก็ลงด้านข้างซ้ายขวารับของที่ระลึกและคำขอบคุณจากทางเจ้าภาพทีนี้เจ้าภาพน้องบี เจ้าภาพมายืนอยู่ที่ประตูทางลงบันไดทางลงมอบของที่ระลึกและขอบคุณแขก นะครับลูกหลานญาติพี่น้องมายืนอยู่ที่บันไดและขอบคุณแขกนะครับเชิญรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับขอบคุณสมพรสังฆพันธ์นะครับที่ให้บริการฟรีวันนี้นะครับสำหรับผู้ยากไร้สมพรสังฆพันธ์ญาติพี่น้องก็บริการฟรีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสมพรสังฆพันธ์ขออนุโมทนาขอบคุณให้ท่าน นะท่านสมพรสังฆพันธ์ทั้งสวยและก็รวยด้วยนะครับให้ท่านรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับอนุโมทนาขอบคุณครับ